โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการเข้าเว็บของ sea life เลยนะครับ โอเคครับผม เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็โผล่ที่เว็บไซต์นะครับ เอาเข้ามาที่นี่เลยเนาะ sea life นะครับปึ๊บพอมาโผล่ที่หน้านี้เนาะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยไม่เป็นไรผมก็จะ accept all cookie ก่อน แล้วก็ไปที่โอ้ดูนะผมเอาเปลี่ยนเว็บก่อนเป็นนี่นะโอเค sea life จองนะครับ แล้วก็มาที่ซื้อตั๋วออนไลน์เนาะปั๊บแล้วก็มาที่เรื่องมานะครับโอ้แสบตา เรามาที่นี่นะครับผม บัตรชม sea life Bangkok นะครับกดเข้าไปเลยโอเคนะครับ ทีนี้เนาะขออนุญาตโฟกัสนะครับ นี่เราก็จะมาเลือกวันเข้าชมนะครับ <coughs> 16 แล้วก็ไปที่นี่เนาะจะเข้าชมรอบนี้นะครับ จองเลย แล้วก็อายุของบุตรหลานท่านหรือว่าท่านจะไปดูก็กดติ๊กเอานะครับ ผมจะติ๊ก2คนเนาะโอเคแล้วก็กดต่อไปนะครับ ไม่มือสั่น <laughs> โอเค แล้วก็เขาก็แนะนำเพิ่มความสนุกประหยัด 50% อะไรก็ไม่รู้ ไม่ครับไม่เอา แล้วก็มีอะไรอีกกิจกรรมนั่งเรือห้องกระจก ไม่เอาโอเคนะครับ <coughs> ทีนี้ก็อยู่ขั้นตอนการจ่ายเงินนะครับ เขาบอกว่ายอดก่อนรวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ <coughs> ขอไปครับ โอเค แล้วก็ติ๊กว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ โอ้ ยากตรงนี้แหละครับ รถยนต์ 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 ยืนยันไปเลย โอเคเรียบร้อย แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ 2 อันเลยก็ได้ อ้าว ติ๊กไม่ติด มาที่ชำระเงินครับผมฮะชำระเงิน ติ๊กไม่โดน นึกว่าจะไม่ให้จ่ายซะแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Rabbit Line Pay นี่ผมก็ใส่ชื่อนามสกุลก่อนนะครับ ขออนุญาตหยุดปั๊บ ตอนนี้ผมก็ใส่ที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็กดทำต่อปั๊บทำต่อสิ ผมก็สแกนจ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะโผล่มาหน้านี้เนาะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพนะครับ ก็สามารถยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลย ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ